สบายดีช่วงบ่ายสามกว่าๆที่บ้านสวนวัชรพลสวนดินดอยนางอยู่ พี่น้องเอ้ยพอจะฝนตกหญ้าบ้านนี้ <laughs> เออผู้ใดอยากเกี่ยวหญ้าไปง้อกับมาได้เด้อยามประตูใหญ่เปิด เออแสดงมันมีคนอยู่นี่คันประตูใหญ่เปิด รุ่นกันต่อไป อย่างสำรวจตรวจตาเบิ้งเผา จันแรกเป็นจันผู้จันที่สองก็ล้อรุ่นกันต่อไป จักสิจันผู้คือจันตัวเมีย พอจะฝนตกซุ่มบัดกันหญ้าบัดนี้พี่น้อง <laughs> ท่านได้ตัดดอกแล้วภารกิจสงกรานต์พุ่นละที่ อืมช่วงนี้มันยากสงกรานต์ ทางสำรวจตรวจตาเบิ่งดวงเลือดถ้าเทียมมันมันลอย มันมันลอยกินกลางคืนเลยดิ อืมทางสำรวจทุกแถวทุกต้นนั่นแหละ อืม ทางเทียง เป็นขวยเอาเนาะไอ้เงี้ยเออจันต่อไปก็ล้อรุ่นจันแรกเป็นจันตัวผู้จันที่สองที่สามที่สี่เป็นที่จันหยัง <laughs> รุ่นไปเรื่อยๆบ่คืออินทผลัมเด้พี่น้อง เออ <laughs> อินทผลัมมันหัวจักตัวผู้ตัวเมียเด้ จับตัวผู้มาผสมตัวเมีย ที่วามกล้วยสุขาเคีย <laughs> อืม ยางสำรวจตรวจตาเบิ่ง ว่ามีขวยเอาเนาะไอ้เงี้ยจัดการเลยดิ หัวใจเสร็จสิ้นภารกิจเวียกงานทางในบ้าน เดี๋ยวมันตอนเที่ยง เลยกลับออกมาช่วงภาคบ่ายนี่แหละ สำรวจตรวจตา เป็นกิจวัตรประจำวันเออหญ้าก็งามเวียเนาะอันเบิ่งด้วยมีศิลปะวะ พอมีปัญหากับบักเผาน้ำหอมของต้นใหญ่แล้ว เออ จะไม่ไม่นะโอ้ ต้องเกณฑ์พลังงานลูกๆหลานๆมาเอาหญ้าออก เสียหญ้าซอย เอออยู่มันใหญ่ปานนี้ละวันนี้เขาได้ลูกได้ผัวไปหมดเขาได้ผมมา <laughs> เออ ก็เลยรู้เยาละปานนี้ รอรุ่นจันต่อไปพี่น้องนี่จันนี่ถือว่าเป็นจันผู้ เพราะว่าบนบ่มีหมากบ่มีลูกติดมานำ เออ มันก็ต้นน้อยอยู่เนาะ ต่อไปก็สิมีแต่จันแม่นแหละพี่น้อง เพราะว่าลำต้นมันให้มันสูงจะคืบเนาะนี่มันอยู่ติดดินโพด เขาบ่มีคลองน้ำคือเขาเขามีแต่น้ำคลองฟ้าคลองฝนห้องเพิ่มอยู่ <laughs> เอออันนี้เป็นการย่าง เลาะหา ศัตรู มันแถวมันมี เออพวกจอบร้อยเผลอว่าได้เด้ นะครับ ไอ้พวกจอบร้อยเนี่ยเผลอเป็นไม่ได้ แล้วภารกิจเพิ่นจังสิตัดหญ้าตัดยู แต่ว่ามื้อนี้สิเอาเครื่องตัดหญ้าลงไป บ้านไร่นาเล่าอยู่พอตัดออกจากโซนอินทผลัม จันของเขาก็แตกมาเรื่อยๆเด้พี่น้อง จากจันแรกเป็นจันตัวผู้ จันต่อไปก็อาจจะเป็นจันตัวเมียเนาะรุ่นกันต่อไปเฮาก็ได้ เออบ่ว่าพี่น้องท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อนเกษตรกร ชมร่วมผู้ปลูกบักพร้าวน้ำหอมอีสานบ้านเฮา มื้อนี้อาจจะตก <laughs> ผมเลย เฝ้าย่างสำรวจก่อนหันฝนตกมันย่างยาก <laughs> นะครับ เออกำลังดีจันพอวอเฟ่แว่อยู่เนี่ย นั่นทางบ้านกับเบาบางแน่แล้วมันนี่ ทุกอย่างลงตัวแล้ว หลังสงกรานต์ก็ลุยสวนเหมือนเดิมจากลุยสวนก็ลงนาหว่านข้าวต่อ บ่ได้เศร้ามีแห้งเศร้าทีเดียวตายเลยพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีเวลาพักผ่อนเลยเด้อ เออก็มันเกษตรกรกระดูกสันหลังแท้ๆของสัตว์นี่ บ่ไหวว่ะ ถือฝนก็งามเด้อพี่น้อง สูตรสิบห้าสิบห้าสูตรเสมอก็ใส่แล้ว วันนี้จะรอดูรอชมไปเสร็จแล้วบัดนี้เนาะรุ่นกันต่อไปแล้ว เขามีแต่เบิ่งแย่งไว้มีศัตรูรบกวน หัวใจหลักของการเกษตรก็คือมันขยัน ดูแล <laughs> เออว่ามันปลูกแล้วแล้วเลยเด้ นี่รอรุ่นจันต่อไป เป็นจังไหนเนี่ย <laughs> รอรุ่นต่อไปจันแรกจันเมียตัวเมียมากกับขูทิมสองจันแล้วเนี่ย อืมเอาไม่ว่ากัน เขายังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกเขายังตัวเล็กอยู่บ่คือคนเด้คนน้อยๆเขาผัวเด้แต่ว่า บักพร้าวนี่มีลูกแล้วสลัดลูกทิม รอให้เจริญเติบโตพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไหวพุ่นละวะ เขาจังสิผ่านลิ้ลูกรอรุ่นจันนั่นต่อไปคือกันต้นนี้ เตี้ยเตี้ย ติดดินนี่ละเขาเอิ้นเตี้ยติดดิน มือนุ่นจังสียางโอ้ จังสีแล้วพี่น้อง บ่ได้ยาง แค่เผือสองมือ กล้วยกับทุกข้าเขี้ย <laughs> เผือกบ่ได้ดิมืออื่นบ่ได้แทนดิ พวกแมลงหากินขึ้นมาจัดการบ่ได้เนี่ยว้าย ขนาดแหลมอยู่เด้เนี่ย สุกข้าเขี้ยจนได้พี่น้อง <laughs> เออว่ากันไป เดี๋ยวจัดการ <laughs> สุกข้าเคียจนได้ เออ รอเบิ่งบักพริกบักไทย ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วบ่ได้รดน้ำดอก พริกกระปลูกแซมไปน้ำ มะนาวเป็นพริกกิดนี่ละ มึงแต่สัตว์ดูสิไหมเจาะกินใบแล้ว มีเดี๋ยวเห็นตัวมันดอก ให้เขากินแน่พอแกกินน้ำคือว่ามันกำลังแตกยอดอก มะนาวเป็นพริกกิด ลูกหลานมาเดี๋ยวก็เสียค่อยดกหญ้าออก เมียเด้เนาะเห็นงานนั่นงานนี้ หลายอะไรอย่าง มี ก็ได้มีเวลาไปทางอื่นหรอก รดน้ำดำหัวก็ให้ ที่ลูกเจ้ารดน้ำเขาพอแล้วก็แล้วดอกปีนี้ไม่ได้ไปใช้ดอก อย่างอยู่ว่าบ้านไรนะเนากับบ้านสวนวัชรพลสองหมองนี่แหละ นะครับ อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคน นะครับ เล่นสงกรานต์ให้สนุกสนานเล่นอย่างมีสตินะครับเมาไม่ขับ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆที่ติดตามเลยนะครับสำหรับบ่ายมื้อนี้ ผมก็มีภารกิจจะลงไป ทำงานที่บ้านไร่นาเราต่อสบายดี สนุกสนานกับสงกรานต์ครับผม